วันนี้โค้ชโฟนจะมาสอนเรื่องการตัดแคลอรี่วันละนิดเพื่อการลดน้ำหนักนะครับ การที่เราจะลดน้ำหนักได้เนี่ย เราจะต้องควบคุมทั้งแคลอรี่นะครับผมหลักๆเนี่ยคือแคลอรี่และเรื่องของสารอาหารครับ ถ้าเรายังกินเยอะกว่าที่เราใช้ เราก็จะไม่มีทางลดน้ำหนักได้นะครับ วันนี้โค้ชโฟนมานำเสนอเป็นกราฟนะครับ สมมุติว่า น้ำหนักของเราเนี่ยจะลดลงได้นะครับ เราต้องเริ่มตัดแคลอรี่ในทุกๆวันนะครับ ตัวอย่างเนี่ยตัด 500 แคลอรี่ต่อวันเนี่ยถือว่าตัดเยอะนะ เพราะว่า 500 แคลอรี่เนี่ยเราสามารถตัดในอาหารก็ได้นะครับ 500 แคลอรี่ หรือตัดจากการเพิ่มการออกกำลังกาย เพิ่มออกกำลังกาย 500 แคลอรี่เนี่ยออกประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครึ่งนะแต่ว่าที่ง่ายกว่าก็คือเราตัดทั้ง อาหารเราครึ่งหนึ่ง250 อีก 250 เราออกกำลังกายนะครับ ถ้าเราตัดแคลอรี่ 500 แคลอรี่นะครับ หรือเริ่มตัดวันละ 100ถึง200 ก็ได้ ทุกๆวันนะครับ อย่างน้อย 1 สัปดาห์เราก็จะลดน้ำหนักได้ครึ่งกิโลนั่นเองนะครับผม โดยเฉลี่ย ลองทำดู และถ้าเราตัดแคลอรี่นะครับจนครบ 7,700 แคลอรี่โดยประมาณนะ